ได้เวลาเสียเงินอีกแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ เอา ไดสตาร์ท เจ้าอินดี้มาซ่อมครับ แต่ว่า มันไม่ใช่เป็นการซ่อมแต่กลายเป็นเปลี่ยนไปแล้วนี่ครับตัวนี้มันมีปัญหา ตัวนี้มีปัญหามันไม่ค่อยยิงออกมา มันไม่ยิงทุ่นออกมาให้นะครับ ผมก็มาเปลี่ยนที่ร้านพี่องอาจแกก็จัดการ เอาของใหม่จัดไปเลย เราว่ามันบ่อยากออกดีหลายมันเราเปลี่ยนของใหม่ให้เลย <laughs> เท่าไหร่รู้ว่านี่บ่ฮู้ครับเดี๋ยวเรารอเบิ่งราคากันครับผมบ่ฮู้ว่าหลายปานใด ตอนนี้ผมอยู่ร้านองอาจการไฟฟ้าครับตรงสาย3ครับผมนี่ครับ ร้านจะอยู่ตรง เชิงสะพานข้ามแยกสาย3ครับ เมื่อก่อนถนนสาย3มันจะวิ่งตัดบรมได้แต่ทีนี้เขาก็ ทำเป็นสะพานลอยข้ามแยกนะครับ ก็จะ ถ้าวิ่งมาจากพุทธมณฑลสาย3นะครับ ก็จะข้ามสะพานมาร้านจะอยู่ตรงตีนสะพานพอดีเลยทีนี้มันจะจอดรถไม่ได้ก็ต้องวิ่งเตลิดไปเพื่อไปยูเทิร์นแล้วก็วนใต้สะพานกลับมาอีกรอบนึง นะครับ ก็จะเจอ นะครับก็จะเจอลูกค้าเยอะมาก รถเยอะครับตอนนี้ โอ้ทาสแมว คนรักแมว นะครับตอนนี้ก็ พี่แกเอา ไปซ่อมไปแก้ไข มันไม่สนิทนะครับของใหม่มันไม่สนิท แกก็เลยเอาไปนี่ เสียเงินอีกแล้วครับพี่น้อง แยกชิ้นส่วนอยู่นี่ครับเสียเงินอีกแล้วพี่น้องเอ้ยไดสตาร์ทอินดี้ คันนั้นก็แกกๆบ่พี่ <laughs> ของรถตู้ครับคันนู้นนี่เราซ่อมของรถตู้อยู่ พี่ๆน้องๆ FC ท่านใดนะครับ ที่รถมีปัญหาเรื่องใดก็ถ้าผ่านมาทางสาย3นะครับ ก็แวะเข้ามาได้มาซ่อมบำรุงได้อู้ อันนี้หมดเลยบ่นี่ แม่นมันหมดบ่นี่ บ่หมดติ อ๋อ คือเป็นเรียบๆครับ อ่ะ นี่ครับเถ้าแก่ใหญ่ลงมือเอง นี่เถ้าแก่ใหญ่ลงมือเองเลย ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ มีปัญหาเรื่องระบบไฟก็นี่แหละ แวะมาเลย หรือ โทรมาหาแกก็ได้ เบอร์โทรอหย่างอะพี่
อยู่โทโน่นอยู่ตรง
02 889 7937 นะครับ ร้านองค์อาจการไฟฟ้านะครับผม นี่ โทรมาได้นะครับ 02 889 7937 นะครับ อยู่ สาย 3 ครับ เชิงสะพานข้ามแยก ที่จะ บรมราชชนนีนะครับผม ตอนนี้ก็ เปลี่ยนเลยครับ เจ้าอินดี้เปลี่ยนนี่เลย นะ ตัดปัญหาไปเลย เดี๋ยวมารอลุ้นกัน เพราะว่าถอดมา เดี๋ยวพี่แกทำเสร็จแล้วก็จะลองให้ดูแล้วเราก็จะค่อยเอาไปใส่ ตอนนี้ก็จอดขวางโลกอยู่นู่นนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มีอะไรเข้ามา
เพิ่งจะเห็นเถ้าแก่ตัวจริง
ไปไหนไม่ได้ครับ
อยากเจอก็ต้องมาที่นี่แหละครับเถ้าแก่ตัวจริง
อยู่ทำงาน
เอาแบ่งหลังลงด้วยนะ
รถหน่อยนะรถมันจอดอยู่ชั้นในนะชั้นขวาอ่ะ
ไม่เป็นไร
สิบล้อมาหิ้วไป
จอดร้านนี้ใครจะว่าอะไรร้านแบตเลย
เดี๋ยวเขาหาว่า
แค่สะกิดยังไม่กล้า
เจ้าพ่อเจ้าแม่นะไม่ได้นะ
โยนก็จะไปเลยต้องตั้ง
ตอนนี้ก็ประกอบแล้วครับ
ยาก
ประกอบเข้าแล้ว
ข้างหลังด้วยข้างหลังด้วยข้างหลังไปเนี่ย
แดงไม่ได้จ่ายเงินมีแต่สั่งเปลี่ยนอย่างเดียวนะ
นั่นแหละกูให้เลยไปเลยลูกหลังไปเลย แล้วว่าสองแรกหนึ่งเป็นไง
สองแรกหนึ่ง
เป็นไงน่ะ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  3K ด้วย
นะครับ ตอกให้แตกเลยโป๊กโป๊กโป๊ก
นี่นะสองอันนี่นะ แบบแค่ปีเดียวเองพอดีเป๊ะ
ตกลงแกจะจ่ายให้เขาไหมเนี่ยฮะ
ย่างหนักเลย
แล้วไดลูกเท่าไหร่ไอ้ชาร์จ
เดี๋ยวชาร์จ ก็นี่เขาไป3,200
3,200
เจคุ้มเองเลย
ญาติแสดงเนี่ย
<laughs>
3,000ก็พอค่ะ แสดงกระต่าย
โอ้เจสปอร์ตขนาดครับ ลูกค้าประจำ
โอ้ก็ไป3,500แล้วลดลงมา
<laughs>
ถ้า3,000ก็เธอลูกเก่าไปเลยจบ ไม่ไปใช้หรอก นี่น้ำมันล้างของหมดว่าจะล้างใดลูกนี้ ก็ยังดีมันไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่นี่ก็ ว่าจะล้างไม่ได้ล้าง ซื้อน้ำมันไหมล้างของหน่อย นานแล้ว สกปรกไม่ได้
ไปครับสายแบก ไม่แบกจะแดกอะไร ล็อกกี้ครับตัวนี้น่าจะเป็นเครื่อง195ไปแล้ว อู้มาอีกแล้ว สุดรอ360ครับ ทีมงานกิจกระจรชัยครับผมไปแล้ว ถมที่ไหนไม่รู้
ไปกอบของเขาเลยมันสุแนวกับอะไร
โอ้ รถหลายเว้ย มันต้องมีแปลกๆแน่ดิ
เออนี่แบบ ไปถูกฟองก็
ท่านที่ว่าคนไทยบ่เนาะไทย ประเภทดัดแปลงสู่คนไทยได้บ่ เก่งกว่าหมู่พุ่นล่ะ
เงี้ย
เรียบร้อยครับ
ขันแน่นก้อนขันแน่น
ไล่คันแน่นวัน เอามารอรุ้นกันครับ ยิงปูปูว่าบัดนี้ นี่ครับเถ่าแก่ใหญ่ลงมือเองบ่ยิงให้มันรู้ไปตัว
แบบไหนแบบผม ไปนะไม่มีใครอยู่บ้านหรอกเขาไปกันหมดแล้ว
เอาละ
โอ้ยสลับกอง
ปิ้วปิ้วละ
เฮ้ย
นี่ ปกติไดสตาร์ทนี่แม่นแบตอ่อนก็ยิงแต่ว่าแห่งบ่เตะแห้ง
เห็นไหม
แต่อันนี้บ่เตะบ่หยังเลย มิดซีเลย
เอา
เรียบร้อยครับจบข่าว นี่ครับ เอาคิดค่าเสียหาย
ค่าเสียหาย
เดี๋ยวจะโอนครับ เงินอิเล็กทรอนิกส์อีกแล้วพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ
เอ็ด ไปเลยเนอะจ่ายเรียบร้อยแล้ว
จ่ายเรียบร้อยคือได้ฮอตเสื้อป่ะนี่
ผมเปลี่ยนแบต
โอ้
แล้วก็ยกมา 800 บาท
ครับผม เดี๋ยวผมโอนครับ 1,800 บาทครับ เจเรา คิดเงินมาแล้ว เดี๋ยวสิโอนเงินให้เจเพิ่นก่อน อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากไว้น้ำครับ องค์อาจการไฟฟ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาได้ทีมงานรถดำรถบรรทุกเข้าไป รถเสียรถพังใดไฟเสียกะโทรมาเอาเบอร์โทรในคลิปนี้ละให้ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ ขอบคุณทุกท่านเลย